สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ที่ หกเจ็ดสาม อ่าจากเมื่อวานที่เราสุ่มโซนิกไป แล้วเราก็เปิด part สองโซนิกแล้ว แต่วันนี้เราจะมาขึ้น part สองอีกตัวหนึ่งกัน นั่นก็คือกาโร่ครับ เพราะว่าภารกิจสัปดาห์ที่สี่นั้นปลดล็อกแล้ว เรียบร้อยแล้วผมก็กดรับหมดละ อ่า ผมขอเรียกวันนี้ว่าเออเป็นวันปลดปล่อยกาโร่แล้วกัน เพราะรู้สึกว่า นี่ คือทุกคนที่แบบ ดองตั๋วมาแบบ ไม่ใช่สิ ดองลูกแก้วดองหินปลุกตื่นมาแบบ เออเขาก็มาปลดกันวันนี้กัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวกาโร่ของเรา ปลดเลย เราได้กาโร่ part สองแล้วนะ อ่ะ แล้วเมื่อวาน ผมลืมอัดคลิปไว้ ผมไปสุ่ม เอ่อ เผลอไปสุ่มตัวดำอ่ะ จริงๆก็คือกดผิดอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ว่า เราได้ เอ่อ หินพัฒนาปีศาจมาอันนึงพอดีเลย ก็เลยแบบจัดด้วงเป็น part สองเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวเราจะลองแบบไปตีคนในเซิร์ฟกัน อืม ผมจัดทีมประมาณ ประมาณนี้ไหมนะ เกโลเกโลผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะเอาตัวอะไรมาแทนดีอ่ะ อืม เอาซอมบี้แมนดีไหม อ่า จัดไว้ประมาณนี้แล้วกัน อืม ในอนาคตอะ ถ้าว่ากระบองเหล็กมาผมก็น่าจะแบบเอากระบองเหล็กอะเอามาแทนซอมบี้แมนตรงนี้เลย ทีมคิดว่า คิดว่าทีมก็น่าจะโอเคกว่านี้ แต่ตอนนี้ใส่แบบนี้ไปก่อน อ่ะ พลังของเราขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกาโร่ก่อน กาโร่ของเราเลือดอยู่ที่ แปดล้านห้า อัตราคีอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองมาดูของคนอื่นกัน ของคุณทูน่า กาโร่เขาก็ part สองนะ อาวุธสามดาวด้วย อืม แต่ชิ้นนี้เขาใส่เป็น เอช พี ความเร็ว แปลว่าเขาไม่มี เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เลือดเขาก็เลยอยู่ที่ประมาณ หกล้านห้า เราลองตีกับเขาดู เขาก็มีโซนิกเหมือนกันนะ ของคุณทูน่าน่ะ อืม แต่ด้วงเขา part หนึ่ง โซนิกของเราเร็วกว่านะ เดี๋ยวต้องลองดู โซนิกของเราได้เปิดก่อนนะ แต่ว่าพี่ก๊อตของคุณทูน่าเขาเป็น part สองแล้วก็อาวุธสามดาวด้วยของผมยังเป็นแค่เอ่อ part หนึ่งแล้วก็อาวุธ ธรรมดาอาวุธสองดาวอะ แต่ว่าเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราได้เปิดก่อน กาโร่ผมต่อยเข้าไป โอ้เก้าร้อยยี่สิบล้าน เฮ้ยมารอดูกาโร่ของคุณทูน่ากัน เขาต่อยผมมาที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านเลย จากที่ผมได้ลองแบบไป ลงใน ประลอง real time อ่ะ ผมรู้สึกว่าโซนิกมันตายยากมากเลยนะ อ่ะในจังหวะนี้ซอมบี้แมนเราแบบดูดเลือดขึ้นมานิดหน่อย ด้วงของเราก็ต่อยไม่ค่อยเข้าเลยฮะ เพราะว่าเราแบบไม่ค่อยได้อัพด้วงเท่าไหร่แล้วก็ของที่ใส่ให้ด้วงอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยเพราะว่า หาแบบพวกโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์หายากอยู่นะไอดีของผมอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ ไม่ก็เป็นความเร็วอ่ะเออ เลยไม่ค่อยมีโจมตีสักเท่าไหร่ แล้วในอนาคตหลังจากที่แบบ เอ่อที่กระบองเหล็กเข้ามาผมคิดว่า อยากจะเปลี่ยนพิกก๊อตให้เป็นสายแบบ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะอยากได้แบบ เอ่อให้พิกก๊อตช่วย buff โล่อะไรเงี้ยให้กาโร่ยืนเกิน turn เจ็ด turn แปดไปเลยอะไรเงี้ย คิดว่าก็อาจจะดีก็ได้ เดี๋ยวต้องหาของแบบ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์เพิ่ม อืม ดวงเขาอาวุธสามดาวด้วยฮะ มาในจังหวะนี้ใน turn ที่สอง เอ่อกาโร่ผมยังเหลือเกาะอยู่สอง สองอันนะ ดวงต่อยไปสิบสี่ล้าน กาโร่สอง target damage เท่าไหร่ สามร้อยสิบสี่ล้าน อืม ดวงต่อยมาอีกหนึ่งล้าน เข้าสู่ turn ที่สี่ โล่ของกาโร่ยังเหลืออยู่สองชั้นอยู่ หรือว่าเขาจะตีผมไม่ตายกันนะเนี่ย อืม หรือว่าคุณทูน่าเขาจะตีเกาะของกาโร่ผมไม่เข้ากันนะ ยังเหลืออีกสองอันน่ะ ต้องรอดูสัก turn หก ถ้า turn หกยังเหลือเกาะเหลือหนึ่ง อ่ะ เกาะเราเหลือหนึ่งละ ใน turn ที่สี่ หรือจริงๆแล้วถ้าเราแบบเอาแบบเกโลเกโลใส่แทนซอมบี้แมนมา คือเกาะเราน่าจะหนากว่านี้อีกสักหน่อย อืม อ่า ซอมบี้แมนของผมไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้วงของคุณทูน่าก็ไปละ แต่ว่าด้วงของเรายังอยู่นะ เพราะว่าด้วงเราเป็น part สองไง รอบตายเกิดก็เลยเยอะขึ้นกว่าปกตินิดหน่อย <laughs> ดวงผมก็ไปละ ยืนไม่ถึง turn เจ็ดนะ แปลว่ายังอึดไม่พอ ถ้าให้ดีก็อยากให้ด้วงอ่ะ ยืนจนถึง turn เจ็ดได้เหมือนกัน เพราะว่าแบบ เอาไว้รับประกันกาโร่ว่ามันจะแบบ ถ้าโดนเปิดก่อนอ่ะ ก็คือจะได้ไม่ จะได้แบบมีตัวยืนทีหลังอะไรเงี้ย โอเค เราชนะนะ แล้วก็เกาะของกาโร่ผมอะเหลืออยู่อันนึง แปลว่าผมยืนไหวนะ แล้วก็ ศึกดวล ฮีโร่เอ็กปีศาจของเราก็ได้เป็นแชมป์ฝั่งปีศาจไปนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน เราสู้กับคุณอ โซนิกเราได้เปิดก่อน อืม คือเราไม่สามารถคาดหวัง damage ได้จากตัว buff speed เลยงั้นสินะเนี่ย คือเบามากเลยอะ อืม ไล่โจมตีมาราชาทะเล อืม ต่อยซ้ำไปที่ด้วงเขานะ แล้วก็ไล่โจมตีไปที่ Hellfire Flame โอ้โห ยุงเราไม่ได้ออก skill เลย ตายอีกแล้ว คือตั้งแต่ได้ยุงมารู้สึกว่าใช้ยุงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้ออก skill เลยอะ ตอนนี้เราจะโดนสี่ลุมหนึ่งแล้ว แล้วด้วงของเราต่อยไปถูกที่ด้วย ต่อยโดนโซนิคเขา อ่า เรียกลูกน้องออกมา แต่ว่าด้วงของเขาไปต่อยโดนข้างบนนะ ถือว่าดวงดีของเราไป ด้วงของเขาเหลือการเกิดอยู่อีกประมาณหนึ่งรอบ ของเราน่าจะเหลือเยอะกว่านะ ใช่ไหม เหลือเท่าไหร่ เหลือหกรอบ ต่อยย้ำเข้าไปที่ด้วงของเขาอีก ด้วงของเขาสวนกลับมาแต่ว่าสวนไม่โดนด้วงของเรา อ่ะ ชีวิตสุดท้ายของด้วงเขาละ อ่า ทีนี้ด้วงเราก็ไล่ต่อยตัวลูกกิกกี้ อ่า แล้วเราก็เลยได้เป็นแชมป์ของฝั่งปีศาจมานะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ เอิ่ม จะมีเขตศึกดวลไร้สิ้นสุดอยู่ อืม เหมือนจะมีตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ หกเจ็ดสอง จนถึง เจ็ดห้า อ่า หกเจ็ด ไม่สิ หกเจ็ดสอง ถึง หกเจ็ดหก อ่า ตอนนี้ทุกคนเขาแบบ คนส่วนใหญ่เขามองไปที่คุณโดมะนะ อืม เขาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ หกเจ็ดสอง แต่ผมก็เชียร์ตัวเอง <laughs> เออ ผมคิดว่าผมน่าจะสู้เขาได้ เพราะว่าในอาทิตย์ที่แล้วผมสามารถสู้เขาได้นะ ผมชนะเขามาได้ เออ ผมคิดว่าอาทิตย์นี้ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะชนะเขา แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าอาทิตย์นี้มัน มันแบบมีโซนิกเข้ามาใหม่ไง เกมก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ อืม เรายังขาดเสื้อ ถ้าเราได้เสื้อแบบเซตที่เป็นเซตนักบวชหรืออะไรงี้มาที่แบบสามารถขึ้นเป็นเซต เอ่อ โซนิก เซตนินจาได้อะ เออ เราก็จะครบเซตนะ ก็จะเพิ่มความเร็วได้ประมาณสัก อาจจะขึ้น เก้าร้อย ได้เลย เออ แต่ก็ต้องรอ รอดูกันต่อ กาโร่ของเราก็ ตอนนี้คือใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนอะ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบ มีชิ้นไหนก็คือขึ้นไปก่อนอะ <laughs> เพราะว่าคงต้องใช้เวลาอีกนานว่ากว่าจะครบอะ อืม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ